น้อง แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้ม
ฮ้อนๆ เลย
หน่อไม้ส้มกับหน่อไม้สังไพรเอ้ย
เพราะว่าหน่อไม้อันนั้นอยู่นี่มันแซ่บอยู่
หน่อไม้สังไพร
มันหอมได้
ตัวใส่น้ำหั่นได๋ ตัวเขาเทออกหั่นได๋
บ่ ในขวดน้อย
ก็สิหน่อไม้ป่าหั่นแหละ คันหน่อไม้อันนั้นหั่น
มันอันนั้นอยู่
คันหน่อไม้ปลูกหั่นบ่หอม
แต่เก็บมันจะอันนั้นเนาะ ส้มจิกๆ เนาะ
แกงปลากดใส่หน่อไม้ส้มใส่ผักขะแยง คือกับอยู่บ้านเลยพี่น้อง
ไปตึกอยู่บางบอน ไปใส่เบ็ดใส่เพียก
ตลาดบางบอน อยากกินหยังได้มีเบิด จิตรอ
ใส่เพียกอยู่บางบอน
จิตรอก็มี ต่อและเป็นตาแซ่บเนาะ
ตัวใหญ่เนาะ โล 160 พอกินอยู่เด้นี่ โลหนึ่งหลายๆ โต เขาคือบ่กิน ยังอยู่แล้ว
ปลา เออ ไปมื้อหน้าซื้อปลาตัวใหญ่นะ ตัวเขาจะว่าปลาหยังเกาะ ปลาเยาะบ่
บ่แม่น ปลาวาคือจังหวะ
ปลาเนื้ออ่อนนี่แหละ จักชื่อว่าจะใด
หมกเขาว่า
จะแซ่บตัวใหญ่
หมกปลาอันน่ะ ปลานางบ่เห็นเนาะ เห็นอยู่บ่ปลานาง
เห็น เจ้าห้อยตอกไว้
บ่ เห็นอยู่บ่ บ่พอชูรส
ชูรสเบิดบ่ กินดีเนาะ ชูรสนี่เนาะ กินดีกว่าแนวอื่น
เบิดก่อนหมู่
ข้อยว่าแล้ว ใส่หน่อยก็แซ่บ ใส่หลายเปลือง แซ่บอยู่ค่ะเปลือง
โทรศัพท์มาเนี่ยเว้ย
เอ้า ถ่ายคลิปอยู่ได้
ถ่ายตอนตัว
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
มันดังอยู่หั่นแหละ
โทรกลับก็ได้
เอาเหรอ
อันนี้เอาขาออกก่อน น้องเอ้ย เสียงโทรศัพท์เพิ่นมาบาดนี้
กวนเวลา
จักมาแต่ทางใด
รับเลย ไปล่ะ
ฮัลโหล เออ เออ ก็สิได้หั่นแหละ เดี๋ยวพอบ่เฮาพาไป เออ เออ เออ
มันก็บ่มาวันเสาร์วันอาทิตย์
เออ โอ้ย ทางนี้บ่ได้มีได้ ทางนี้ก็ได้
มาเอาเงินเบิด
เขาว่า300ไก่หัน150เออ
สิมาเอาเป็ดเพราะว่าบ่มีเงิน
เออไล่จับเอาโลดแหละ เออ
มาหลายๆคนจังลัด
คันสิมากับเพิ่นที่เขาแล้วก็จะเพิ่นไปถามเราก่อนนี่ว่าเราอยู่บ่แต่ว่าเราก็อยู่แถวนี่แหละเราดูแลบ้านเช่า เออเออ
บ่อยู่จังไปไสเนาะ
มันมาเสาร์อาทิตย์จะได้กินน้ำ
เอาก็ไปกินเด้อ
มื้อบ่ไปนะ
พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องจ้าคลิปนี้ก็พอไว้ส่ำนี้แหละ